สวัสดีครับ AAS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าู่การ่ทยทอดนดการแข่งขันฟุตบอล m 1 5 0 Championship ปประจำฤดูกาล2 0 2 2 2นถึงครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามเทศบาลนครเชียงใหม่ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมเชียงใหม่ FC ครับเปิดบ้านพบกับสโมสรฟุตบอลโนราระชาครับกุฎศรีนเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับทีมเจ้าบ้านครับเชียงใหม่ FC เป็นฝ่ายเข็นลูกเริ่มเล่นครับมาในชุดสีน้ำเงินล้วนนะครับ โอ้เชียงใหม่ก็บีบแย่งบอลมาได้อาเลยครับจะได้โต้ขึ้นมาครับเชียงใหม่อิมชางยุนแทงตามช่องมาลูกนี้ได้ไหนเขตโทษแล้วตะวัดยิงตรงตัวร้รกษาประตูครับทำชิงหนึ่งสอกันอาค,ครับหลุดแล้วครับดานิโลไนเขตโทษแล้วยิงลูกนี้ข้ามขาออกไปครับในช่วงต้นเกมมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนครับจังหวะของดานิโล ซัดด้วยซ้ายตรงนี้ครับโอ้โหข้ามคานออกไปครับเจษฎากันหามองไปข้างหน้าจอดมาจังหวะนี้ให้กับโกกิอาครับวิงทะลุขึ้นมาแล้วกระดกผ่านผู้รัษสประตูบอลเข้าตุงตาข่ายไปครับเป็นทีมเยือนครับราประชาบุกมานำแล้วครับ1ต่อศูนย์ครับจากโกกินาริตาน้ำหนักพอดีเลยครับนี่ครับจังหวะเปิดลูกนี้ขึ้นมาครับของเจษฎาบอลตกพื้นสองครั้งครับแล้วโกกิสอดมาแล้ว ดูครับดีดลูกนี้สวนตัวฟาดบิลังโหลดเข้าไปครับโอ้น้ำหนักนี่มันพอดีเลยครับแล้วก็ใส่สกอร์ให้กับทางฝั่งของราชประชาครับออกนำไปแล้ว1-0ครับถือว่ายิงฉลาดเลยนะครับลูกนี้ครับจวดมงย้อนกลับมาอาครับเข้าทางอิมชังยุนโอ้โโดนชนจังหวะนี้บุรีสินต้องเป่าฟาวให้เลยครับนี่ถึงกัายกมือไหว้เลยครับภาคภูมิลาโตนี่ครับจังหวะเข้าไป กระแทกตรงนี้ครับด้านหลังของอิมชางยุนครับเดี๋ยวสุดท้ายไม่รอดเยอแม่ผู้สินปาโนวิแล้วครับเป็นธรรมยุทธ์ปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับตีเสมอแล้วครับเชียงใหม่เอฟซีหนึ่งต่อหนึ่งครับธรรมยุทธ์ต้นคำเคยเป็นนักเตะของราชประชาดูครับวัดก้าวแล้วซัดด้วยสายลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับดูครัปบอลมันพุ่งฮุกเข้าสามเ<า>หลี่ยมเลยครับธรรมยุทธ ปั่นนี่บอลโค้งแล้วตกลงมานี่โดนปลายมือแต่เอาไม่อยู่ครับพระชระพงศ์ปทุมมากระดกมาลูกนี้ผู้สีไม่ว่าอะไรครับสาธิทอนได้ยิงเลยตาบน้ำบอลชนเสาโกกีเก็บได้แล้วโอ้โหจังหวะเก็บบอลไปโดยแขนตัวเองครับราะชาตัดบอลมาได้แล้วยิงใบไม้ร่วงนี่ครับบอลกระดอนพื้นแล้วไปชนเสาครับตรงนี้ดูครับ วอลเล่ไม่จับเลยครับลูกนี้ของสันติธรครับสจวร์ตได้เปิดมาแล้วได้มงโอ้โหมงเน้นๆเลยครับยูตะฮิรายามะยูตะฮิรายามะแต่จังหวะนี้เกือบที่จะทำประตูได้ด้วยอีกครั้งครับสจวรตเปิดมาแล้วสอดมามงตรงนี้ไม่ล้ำหน้านะครับเนี่ยเปิดโค้งมาสวยแล้วครับเข้าหัว ลัทวัฒน์นได้รอสมาลูกดีอะไรบ่งเช็ดแล้วโอ้โหเชียวเสาออกไปครับลูบ่งของสำเริงอ่าจังหวะเปิดก็สวยครับมงก็สวยแล้วดูครับสันทิทรักมาตรงนี้แล้วสำเริงเช็ดเนี่ยขู่มองด้วยสายตาแล้วครับฟาฮัดบิลังโหลดรวมไปถึงคิมบยองกับสีไทยบุโกกลงมาครับอ่ะแล้วจังหวะนี้ตัดมาแล้วโอ้โหหลุดขึ้นมายิงเลยครับโอ้โหดูครับไมกแล้วครับโกกิเกือบที่จะยิงประตูที่2ให้กับตัวเองได้ครับ ข pelled, ึ os, ้นมา4คนครับของรับประชาร์แล้วลุยมาเองได้ฟาวรับแตะหลบทางด้านของชาชัยขวดตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวดูครับน่าจะมีใบเหลืองด้วยนะครับโกกินาิตาจะหลุดไปแล้วแล้วโดนจริงๆครับสำหรับทางด้านของชาชัยสุวรรณพัฒน์วางยาวขึ้นมาบอลตกพื้นอาครับเอาตัวบางไว้คินบอยองลบลงไปพุทธศิลป์เป่าแล้วชี้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โหได้จุดโทษครับเจ้าบ้านเชียงใหม่เอฟซี จังหวะวางมาตรงนี้ไม่ล้ําแล้วไปกระแทกตรงด้านหลังแบบนี้ครับโอ้โหแจกครับเป็นเหลืองที่2ของภาคภ,าภาูมิลาโต้เลยครับอิมช่างยุน่นวิ่งมาแล้วยิงพุ่งไปผิดทางครับสประตูตอนหนึ่งครับเชียงใหม่เอซีขึ้นนำครับนีบ่ดูภาพช้าครับดึงจังหวะนิดนึงครับแล้วยิงนี่ผู้รักาประตูรับพุ่งไปผิดทาง ถือว่ายิงดีเลยครับก็ยึกจังหวะหนึ่งครับแล้วหลอกหน้าเท้าสำเริงสำเริงเอาตัวบังไว้ในฟาวครับจะออกบอลเร็วมีขวางไว้ครับผูเ้เล่นราช้าก็งุนหิดครับนี่รับใบเหลืองไปด้วยเลยครับชัดชยัยอันนี้ครับโดนเหลืองนี่เป็นเหลืองที่สองเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่จะดูจังหวะภาพช้าครับก็ตั้งบอลแล้ว สำเริงวิ่งมาอัดเลยครับโอ้ชัดชัยยืนอยู่ตรงนั้น,นครับอ้ารก็เปิดมาลูกนี้ได้โมงด้วยแล้วเอาเปลี่ยนทางโอ้ดานิโ <Dan ilo S 1> ลครับที่โมงแล้วบอลเนี่ยดูค้งครับเปิดมาตรงนี้ดานิโลโมงแล้วโกกิโอ้โบอลไปโดนเข่าของโกกิครับโรนาชัยโรนาชัยพลิกหลบมาสวยเลยครับแล้วแทงต่อมาดานิโลได้ตว,วัดยิงลูกนี้แล้วไม่เข้าครับโอ้ ซัดลูกนี้สวนตัวฟาดบิลังโหลดไปแล้วครับนี่คนระับต้องชมจังหวะให้ของรณชัยด้วยครับแล้วมีเวลาครับเบี่ยงซ้ายตรงนี้ผ่านมือของฟาดบิลังโหลดไปแล้ว <c oughs> แต่หลุดกอบออกไปครับสราวุฒิเปิดยอดคืนกับ้าใหม่พักอ,อกแล้วอั <c> ้ <oughs> มบอลมาเอาชนะได้ครับคิมโบยองยิงติดเซฟครับชมจังหวะลุยขึ้นมาเลยครับดูจังหวะนี้ก่อนครับคิมโมยองซัดลูกนี้ตรงตัวผู้สาประตูครับลุยหลบไป2คน อ่าครับไหลเข้ามาข้างในคิมโบยองคิมโบยองยิงผิดเหลี่ยมแล้วว่ากลายเป็นดีครับโอ้โหมาเข้าทางสราวุธเกิดสีจดจ่อไม่เหลือเลยครับนี่ครับบอลมาถึงคิมโบยองจ้าไวะแรกยิงไม่ดีแต่ว่าวิ่งสอดมาจากด้านหลังนะครับสราวุธลูกนี้ไม่ล้ำครับโอ้โหจากยิงแป๊กกลายเป็นแอซิเลยครับคิมโบยองนี่เซนเตอร์ฮาฟนะครับสำหรับสราวุธเกิดสีจริงๆแล้วนี่ ขึ้นมาจังหวะนี้แล้วยิงให้กับเชียงใหม่ปิดกล่องเลยครับแบบนี้ทุ่มไกลขึ้นมาครับของเชียงใหม่คิมบอยองยิงไกลเลยอ้าวแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้เหมือนจะไม่มีอะไรครับลูกนี้ผีจับยัดจริงๆเร,รับคิมบอยอง4ี่ประตูตอนหนึ่งเลยครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับไม่รับแล้ว1 2สองแล้วเวี่ยงซ้ายตรงนี้โอ้โหเป็นลูกใบไม้ร่วงแล้วครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไป สุดสวยเลยครับลูกนี้ส่งเข้าประกวดได้เลยครับลูกนี้ของคิมโบยองดูครับสายของเขาโ,โหยิงบอลโด่งจริงแล้วมันค่อยฮุกแล้วเสียบเลยครับอือแล้วบุทรศิ์ก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเชียงใหม่ f อฟครับถล่มเอาชนะราชระชาไป4ประตูต่อหนึ่งครับ